ทางใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าอะไรช่วยไม่ให้หลงเธอ อ่ะลองเล่นหน่อยอ่ะลองเล่นหน่อย
นนท์มันมีท่าทางด้วยนะ มัน
ลอง
ที
เอียงด้วยนะ
หน่อย่
อาจุยนี่ไม่ใช่เขินนะอาจุยว่าต้องเล่นอันนี้ด้วยใช่ไหม
ซะหน่อยซะหน่อยทำอะไรที่
ต้องเล่นอันนี้ด้วย
ยังไงนะขออีกทีสิ
ไม่เคยทำดู
Google Map ช่วยให้ไม่ให้หลงทาง แต่ว่ารู้ไหมว่าอะไรเนี่ย
แล้วกากีนังไม่อะไรนะ Google Map
ช่วยไม่ให้หลงเธอ
อีกทีสิ
Google Map ช่วยให้ไม่ให้หลงทาง
ไม่ให้หลงเดี๋ยวเหมือนพี่ก็งงๆกับตัวเอง
งงเหมือนกันเริ่มงงละ
Google Map
เริ่มลืมละ
ช่วยไม่ให้หลงทาง
อ่า
แล้วอะไรช่วยไม่ให้หลงเธอ
แล้ว เอออย่างนั้น
ปีกขวามา
นี่
ปีกขวา Google Map
คนดูดิ
เอาคนไหนดีเอาคนไหนดี เอาคนไหนดีเอาเป็นตัวอย่างไว้
ไหนยกมือหน่อยยกมือหน่อย
พี่เสื้อขาวเสื้อขาว
คือ ถ้ามัน work คุณชูนิ้วนี้นะ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ work คุณ
นิ้วไหน
ชูนิ้วนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ชูนิ้วนี้ก็ได้โอเคไหม
ความลง
ลองดูลองดูอ่ะลองดู ผมสาบานเลยว่ารอบหน้าผมจะพิจารณาการมาภาคกลางให้ถี่ถ้วนกว่านี้ เอาเป็นอันนั้นนะคนนั้นที่ชูแขนนั่นนะอันนี้นี่ ใช่ที่ชูแท่งมหัศจรรย์อยู่ฮะ
แทงมา
เขาเรียกบงโอเค
เออบง
ชูขึ้นมาฮะ อันนี้เอายืนสองคนเพราะดันยกแขนสองคนไม่เป็นไรยืนสองคนอ่ะยืนสามคนก็ได้ อ่ะยืนสามคนเลย แล้วมุกว่ายังไงแล้วนะ
เอาสิ
นัดนานจัดเลย Google Map
Google Map ไม่ให้ หลงทาง
ช่วยไม่ให้หลงทาง
อะไรช่วยไม่ให้หลงเธอ
เออ
แล้วอะไรนะครับที่ช่วยไม่ให้หลงเธอ
เก่งมาก
อ่า
ไปส่งนนท์ไปสั่งทำภารกิจ
พรุ่งนี้เจอกันเลยสุขุมวิท11ผม
เอามา
ตรงนี้นะ คุณรู้ไหมครับ โอ้มึงก็เล่นเปียโนซะเหมือนโฆษณาประกัน
สู้เขาสู้เขา
เอามากลองมาขอแบบเกาหลีเลยขอแบบเกาหลี
เกาหลีเลย
คุณรู้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วนะ Google Maps ช่วยให้เราไม่หลงทาง แต่ทุกวันนี้ ผมยังไม่รู้เลยว่า อะไร ที่จะทำให้ผม ไม่หลงคุณ Ocean Life ไทย11%
ซีนใหญ่มาก
ดีที่สุด
ขายของเฉยนี่
ไม่เบา สุดยอดสุดยอด
อันนี้ได้ไหมอ่ะสามคนว่าไงอ่ะ
ผ่านไหม
เฮ้ยไม่เอานิ้วกลางเอา